สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ พศ 2561 นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเอกสารแนบท้ายประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ในหมวดที่3เนี่ยเป็นเรื่องของค่าตอบแทนการประชุม ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่าใช้จ่ายอื่นในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ข้อ 6 เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยให้จ่ายเป็นค่าตอบแทนของกรรมการที่ปรึกษา อนุกรรมการ คณะทำงาน และบุคคลภายนอกที่ได้รับเชิญมาประชุมดังต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปดูในอัตราค่าตอบแทนนะครับ ตรงนี้นะครับเขาให้สามารถจ่ายค่าตอบแทนเนี่ยจ่ายเป็นค่าตอบแทนกรรมการที่ปรึกษาอนุกรรมการคณะทำงานบุคคลภายนอกที่ได้รับเชิญมาประชุมได้ด้วยนะครับ ข้อ 6.1 เนี่ยค่าตอบแทนในการประชุมสำหรับกรรมการและที่ปรึกษาไม่เกินครั้งละ400 บาทต่อคน นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน800 บาท ก็หมายความว่าจ่ายไม่ถึง400 บาทก็ได้นะครับในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยแต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ 6.2 ค่าตอบแทนในการประชุมสำหรับอนุกรรมการเนี่ยจ่ายได้ไม่เกินครั้งละ300 บาทต่อคน เดือนหนึ่งไม่เกิน600 บาทนะครับ 6.3 ค่าตอบแทนในการประชุมสำหรับคณะทำงานเนี่ยจ่ายได้ไม่เกินครั้งละ200 บาทต่อคน เดือนหนึ่งไม่เกิน400 บาท 6.4 ค่าตอบแทนในการประชุมสำหรับบุคคลภายนอก ซึ่งเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุน คณะอนุกรรมการ หรือคณะทำงานให้เบิกจ่ายค่าตอบแทนได้เท่ากับกรรมการ หรืออนุกรรมการหรือคณะทำงานแล้วแต่กรณีนะครับ